สวัสดีครับแฟนๆเส้นทางบันเทิงครับวันนี้อยู่กับพวกเรา3คนนะครับจากละครเรื่องคุณแม่แก้ขัดครับตอนนี้เราก็กลับมาเริ่มถ่ายทำกันแล้วนะครับแล้วไปชมกันครับว่าบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงไปเลยครับ
กลับมาเดินหน้าถ่ายทำกันต่อแล้วค่ะสำหรับละครคุณแม่แก้ขัดได้พระเอกหลุยส์ เฮสมาสานต่อบทคุณหมอปาฏิหาริย์ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเวิร์กช็อปลองอ่านบทตีความตัวละครกันไปบ้างแล้ว แต่พอมาเข้าฉากจริงหลุยส์บอกว่าก็ยังมีสิ่งที่ต้องปรับจูนหลายอย่างค่ะฝั่งสกายมาเรียและน้องไฟซัลก็คอย support เต็มที่สร้างบรรยากาศให้กองถ่ายสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาส่วนหลุยส์เวลาอยู่ในโหมด daddy ก็ตีบทออกมาได้อย่างน่ารักอบอุ่นสุดๆเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็นหลุยส์ในมุมนี้แน่นอนค่ะ
ช่วยบอกน้องมิกหน่อยสิคือเขาไม่ยอมคุยกับฉันเลยอ่ะนายก็บอกเองสิ มิกเนี่ยเขาเป็นคนใจดีอ่อนโยน แล้วเขาก็รักพ่อของเขามากด้วยนะ กับครอบครัวนี้ก็โอเคครับก็สำหรับผมก็ถือว่าเป็นการมาถ่ายทำครั้งแรกแล้วกันนะครับลูกน่ารักคุณแม่ก็กวนดีครับ
โอ้
ไม่แผ่วคุณพ่อก็ไม่แผ่วค่ะมาเจอวันแรกก็คือรู้เลยแบบ
ชวนครับแต่น่ากลัวชวนครับแต่น่ากลัว
นะ
เฮ้ย
ดุแรงมาก
ทำอะไรน่ากลัว
ไม่
อันนั้นไม่ได้เล่น
ในละคร น่ารัก
ตอบดีๆนะคะ
น่ารักค่ะ
เดี๋ยวซื้อขนมให้ คือความจริงก็เป็นซีนที่เมื่อกี้น้องไฟซัลบอกว่าเราดุใส่เขาเราเป็นคนน่ากลัวคือความจริงไม่เลยครับเราแค่โมโหเฉยๆ
งอไม่ยากแต่ร้องไห้ยาก
แค่มีขนมมาก็งอได้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ละครคุณแม่แก้ขัดกำลังเร่งถ่ายทำกันเต็มที่แฟนๆส่งกำลังใจให้ทีมงานและนักแสดงกันเยอะๆนะคะ